กลับมาเจอกันเบรกที่สองนะครับกับรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิวันนี้จะพาไปดู พระเครื่องของหลวงพ่อปานอีกหนึ่งพิมพ์นะครับนั่นก็คือพิมพ์นกอันนี้เป็นนกบัวเก้านะครับเป็นพิมพ์ที่ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างหาชมยากนิดหนึ่งนะครับ พระครูวิหารกิจ จานุการนะครับหรือมีนามเดิมว่าปานสุทธาวงศ์ เกิดเมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด ตรงกับ สมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณบ้านบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นบุตรของนายสะอาดนางอิ่มสุทธาวงศ์นะครับต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณ พัทธสีมาวัดบางนมโคโดยมีหลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอเป็นพระอุปัชฌาย์แล้วก็ พระอาจารย์จ้อยวัดบ้านแพนเป็นพระกรรมวาจาจารย์นะครับแล้วก็อาจารย์อุ่มวัดสุทธาโพธเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้ฉายาจากพระอุปัชฌาย์ว่าโสนันโทนะครับต่อมาท่านได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมอยู่กับหลวงพ่อสุนเป็นเวลานานพอสมควรจึงได้เดินทางไปศึกษาพระปริยัติธรรมณวัดสะเกตราชวรวิหารหรือวัดเจ้าเจ็ดในนะครับซึ่งหลวงพ่อได้เดินทางไปเรียนแพทย์แผนโบราณ จากวัดสังเวช ต่ออีกนะครับจากนั้นก็ศึกษาเพิ่มเติมกับหลวงพ่อเนียมแล้วก็หลวงพ่อโหน่งอินทสุวรรณโนนะครับอดีตเจ้าอาวาสวัดคลองมะดัน เรียนวิชาสร้างพระเนื้อดิน จากชีปะขาวเรียนการปลูกเสกพระเครื่องและเป่ายันเกราะเพชรจากพระอาจารย์แจงสวรรคโลกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลวงพ่อจึงได้มาอยู่วัดบางนมโคเมื่อวันที่หกพฤศจิกาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับจึงได้รับ พระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูวิหารกิจจานุการนะครับกิจวัตรของหลวงพ่อนะครับหลังจากท่านฉันอาหารเพลแล้วตลอดทั้งวันจะมีคนมาขอ น้ำมนต์นะครับเพื่อใช้รักษา รวมทั้งผู้ที่ถูกกระทำคุณไสยด้วยนะครับ พระเครื่องของหลวงพ่อนั้นนะครับเป็นพระเครื่องเนื้อดินเผาทรงสัตว์ต่างๆนะครับประกอบไปด้วยมากมายหลายพิมพ์อาทิเช่น ไก่ หนุมานครุฑ เม่น ปลา นกนะครับ แต่ละพิมพ์จำแนกแยกย่อยมาอีกหลายๆพิมพ์นะครับแตกแยกเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์กลางนะครับ พระเครื่องของหลวงพ่อนั้นนะครับ ปัจจุบันได้รับความนิยมอย่างสูงสุดนะครับ วิธีการสังเกตนะครับวิธีการสังเกตเนี่ยจดจำพิมพ์ก่อนนะครับใบหน้าพระพักตร์ขององค์พระนั้นนะครับ จะคล้ายๆผลพริกไทยนะจะไม่เป็นทรงกลมซะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีชีโบชีโบสวมอยู่ข้างบนนะครับ หูนะ เห็นไหมครับแล้วก็ด้านข้างจะประกอบไปด้วยยันอุณาโลมนะครับมะอะอุนั่นเองนะครับอุจะอยู่ด้านบนนะทั้งสองฝั่งเลย อุมะอะนะครับ ผิวหน้านะครับพระของหลวงพ่อปานเมื่อ ผ่านการสัมผัสหรือว่าผ่านการใช้นะครับเนื้อหาด้านหน้านะครับผิวเขาจะเปิดเห็นไหมครับผิวเขาจะเปิดแบบเนี้ย จะเผยให้เห็นมวลสารหรือว่า เม็ดที่อยู่ข้างในนะครับถ้าผิวหน้าไม่เปิดนะครับถ้าผิวหน้าหลวงพ่อปานเนี่ยถ้าเป็นพระสวยพระแชมป์เนี่ยผิวหน้าไม่เปิดนะครับจะมีผิวดินนวลเห็นไหมครับเนี่ยจะมีดินเคลือบอยู่นะครับเหมือนโคลนที่กำลังแห้งหมาดๆนะครับโคลนแห้งหมาดๆตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยเขาจะมีดินผิวหน้าอยู่ซึ่งเป็นเนื้อที่ละเอียดมากนะครับเป็นเนื้อที่ละเอียดเพราะฉะนั้นแล้วการสังเกตเนี่ย พระสวยไม่สวยเนี่ยก็ต้องดูผิวนะครับดูผิวพรรณวรรณะนะครับ ผิวไม่เปิดจะเป็นแบบนี้นะครับดินจะทึบนะครับ ดินค่อนข้างที่จะทึบนะเป็นดินละเอียดนะครับดินละเอียดคลุมผิวหน้าถ้าผ่านการใช้มาแล้วโดนสัมผัสหรือว่า โดนมือจับต้องสัมผัสนะครับก็จะเผยให้เห็นมวลสารด้านในนะครับ เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับเม็ดไล่เลี่ยกันหมดนะครับเห็นไหมครับถ้าเป็นกรวดหยาบๆนิดนึงอย่างเงี้ยไซส์เขาจะไล่เลี่ยกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพวกนี้ผ่านการกรองการล่อนมาเป็นอย่างดีนะครับภาพพิมพ์นี้นะครับสังเกตดีๆจะมีเนื้อเกินบริเวณมือนะครับอันนี้คือมือนะครับเห็นไหมครับ บริเวณมือเนี่ยจะมีเนื้อเกินนะครับจะมีเนื้อกดเนื้อเกินปรากฏอยู่บริเวณนี้เสมอนะครับ สังกตินะครับสังกติด้านข้างเวลาเราตะแคงพระดูนะครับเราจะเห็น เส้นนูนนะครับอยู่ข้างๆเห็นไหมครับนี่จะมีเส้นนูนหนึ่งเส้นวิ่งพาดผ่านมานะครับ วงแขนนะครับวงแขนลึกซอกแขนลึกมากเลยนะครับเห็นไหมครับ แล้วสังเกตดูดีๆนะครับในร่องเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นเหลี่ยม นะครับค่อนข้างที่จะเป็นฉากเห็นไหมครับ เนี่ยบริเวณหน้าอกนี่ก็จะเป็นฉากนะครับแต่พอตะแคงดูก็จะเห็นเส้นนูน เส้นนูนนะครับหนึ่งเส้น วงแขนนะครับวงแขนที่นั่งสมาธิอยู่นะครับค่อนข้างที่จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม นะ ค่อนข้างที่จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับหัวเข่าใหญ่หนาเห็นไหมครับหัวเข่านะสังเกตดูดีๆบริเวณช่วงหัวเข่าเนี่ยนะครับ หัวเข่าเป็นตุ่มเข่าตุ่มสองฝั่งนะครับ สองข้างเลย ลืมบอกไปนิดนึงสังกติอีกฝั่งหนึ่งนะครับสังกติอีกฝั่งหนึ่งสังนี่นี่นี่ก็เป็นเหลี่ยมเป็นฉากเหมือนกัน นะครับเป็นเหลี่ยมเป็นฉากสำหรับองค์สวยๆนะครับเราจะเห็นเส้นสังกติเนี่ยพาดผ่านมานะครับ บริเวณเนี้ย จะเป็นสันแหลมเห็นไหมครับจะเป็นสันแหลม บริเวณนี้ค่อนข้างที่จะเป็นฉากนะครับ เขาเรียกว่าสับเซียนเขาเรียกว่าได้เหลี่ยมได้ฉากนั่นเอง นะครับจะไม่โค้งมนบริเวณนี้จะไม่โค้งมนนะครับเห็นไหมครับ ปลายสังกตินะครับ อย่าลืมนะครับนี่เนื้อเกินบริเวณมือนะก็จะเป็นเนื้อเกินสองฝั่งเนี่ยชิดติดกัน นะครับ เข่าสองฝั่งเป็นตุ่มนะเป็นตุ่มนะครับเม็ดบัวนะครับเม็ดบัวนะเม็ดแรกเนี่ยจะใหญ่ ค่อนข้างใหญ่เขื่อนนะครับ หัวท้ายใหญ่นะครับ ถัดมาก็จะเม็ดเล็กลงนะเม็ดเล็กลงนะครับ นับได้เก้านะครับ สี่ สี่นะครับเม็ดตรงกลางนะครับ จะไม่ขยับเขยื้อนนะครับเม็ดตรงกลางเนี่ยจะมาชนบริเวณรอยแตกพอดีเลย นะครับ center center จะอยู่บริเวณนี้นะครับ อักขระเลขยันต์นะครับอุณาโลมเห็นไหม เลขยันต์เนี่ย คม นะครับคมชัดลึกนะครับ คมทุกตัวอักขระนะครับ ทีนี้มาดูฐานนะครับฐานฐานเขียง นะ โดยพิมพ์นี้เนี่ย จะแตกต่างจากพิมพ์อื่นนะครับ ฐานเขียงเนี่ย จะวิ่งมาจากบริเวณนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆเลือนหายไป บริเวณเนี้ย บัวเม็ดที่สี่นะครับประมาณเม็ดที่สี่เม็ดที่ห้าเนี่ย บริเวณเนี้ยส่วนใหญ่แล้วมักจะเลือนหายไปนะครับแล้วก็จะโผล่มาโผล่มาอีกทีบริเวณนี้นะครับ นกนะครับตัวใหญ่อวบอ้วนนะครับ เห็นไหมครับ พวกสันพวกอะไรพวกเนี้ยบางทีมีเหลี่ยมมีฉากนะครับมีองศาเห็นไหมครับเนี่ย แข้งขานะครับแล้วขาเนี่ยจะเล็กนะขานี้เขาจะอ้วนนิดนึงนะครับเป็นแบบนี้ทุกองค์อันนี้คือ แม่พิมพ์แม่พิมพ์เขาเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับมวลสารเนี่ย ก็จะปรากฏเม็ดขาวเม็ดดำแล้วแต่นะครับถ้าเป็นพวกก้านธูปหรือใบลานนะครับก้านธูปหรือใบลานเผาเนี่ยก็จะเป็นจุดสีดำๆนะครับจะเป็นจุดสีดำๆให้เราเห็น นะ ส่วนพวกสีฟ้าสีแดงสีส้มสีเขียวอย่างเงี้ยก็เป็นพวกเกสรดอกไม้เกสรดอกไม้ที่หลวงพ่อไหว้พระนะครับ ส่วนผงสีขาวๆก็เป็นพวกผงปัทมังผงตรีนิสิงเห พวกนี้นะครับก็จะมีปนอยู่นะ พวกผงอิทิเจต่างๆนะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยตรงนี้มัน เราลืมแกะมานะครับส่วนใหญ่แล้วด้านข้างจะเรียบนะครับเห็นไหมครับ ด้านข้างเรียบนะครับด้านบนอุดผงนะครับ เนี่ยตัวอุดก็จะไม่ค่อยล้นเท่าไหร่นะครับถ้าฝาฝาจุกนูนๆล้นๆหน่อยนะครับอันตรายอันตรายนิดนึงนะครับสุ่มเสี่ยงต่อการเก๊นะครับโดยเฉพาะของหลวงพ่อปานนั้นรูอุดผงนั้นนะครับจะไม่ค่อยยกสูงเท่าไหร่ นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเตี้ยๆนะครับมีจุกนูนนิดๆหน่อยๆไม่เยอะนะครับ ขอบเรียบนะครับ ขอบด้านข้างเอาเรียบ ด้านหลังนะครับด้านหลัง อ่า อันนี้คือลักษณะของด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นรอยปาด ปาดให้เรียบเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะเห็นรอยครูดนะครับนี่รอยครูด เป็นซี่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 นะครับรอยครูดพวกนี้เกิดจากพวกกรวด นะครับเป็นพวกกรวดพวกอะไรบางทีมันมีค้างอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ลูดไปใช่ไหมลูดไปแล้วทีนี้มันก็ กลิ้งไปนะครับกลิ้งไปทำให้เกิดรอยครูดรอยอะไรนะครับเม็ดทรายพวกที่มันหลุดไปนะครับ บางองค์ก็จะปรากฏรอยนิ้วมือนะครับรอยนิ้วมือในการกดย้ำย้ำย้ำกดให้เต็มพิมพ์นั่นเองนะครับ เสียดายองค์นี้โดนเหงื่อโดนอะไรมานะครับเขาเขาปิดหน้าเอาพลาสติกปิดหน้าไว้แต่หลังเขาไม่ได้ปิดนะครับเขาบอกว่าพระต้องแนบเนื้อ นะอันนี้คือเจ้าของพระเขาอธิบายมาแบบนั้น นะครับเสียดายหน้านี่แชมป์เลย นะครับหน้านี่ถือว่าสวยนะครับ ผงยังอยู่หมดครบนะครับ ให้ดูหลายๆมุมนะครับ ยิ่งกลับหัวกลับหางก็ยิ่งเจอนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยบางทีบางมุมนะครับพระของหลวงพ่อปานเนี่ย เห็นไหมครับพวกเส้นนูนอย่างเงี้ยเห็นชัดเลย นะจะมีเส้นแตกวิ่งนูนๆมานะครับแล้วก็ เนี่ย นะครับก็จะมีเส้นแตกส่วนใหญ่แล้วนะครับพวกอักขระตัวยันถ้ากดได้เต็มๆนะครับกดได้เต็มๆบางอักขระเนี่ยก็จะมีเส้นแตกเส้นอะไรมองดูแล้วคล้ายๆเหรียญ นะครับ เวลาดูพระให้กลับหัวกลับหางดูหลายๆมุมนะครับ แต่ละมุมแต่ละองศานะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ เราจะเจอนู่นนิดนี่หน่อยนะครับ จำใครจำมันนะครับพระเครื่องหลวงพ่อปานในปัจจุบันเนี่ยเก๊ ดีพอสมควร นะครับเก๊ดีพอสมควรนะผิวหน้าดินเอ่ยอะไรเอ่ยเดี๋ยวนี้พิมพ์ทรงค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะครับแต่ว่าพิมพ์เขาจะไปผิดเพี้ยนไป นะ อันนี้ก็คือหลักเกณฑ์การพิจารณาพระเครื่องของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับเนี่ยบางองค์สวยๆติดเต็มๆนะครับส่วนใหญ่แล้วตามบัวตามอะไรอย่างเงี้ยมักจะมีขีด มักจะมีเส้นแตกเชื่อม นะครับอันนี้กดไม่เต็มพิมพ์สักเท่าไหร่แต่ก็พอเห็นลางๆนะครับอย่างเงี้ย มันลองสังเกตนะครับเวลาดูพระเนี่ยเอาหนังสือมาวางพระพิมพ์เดียวกันอย่างเงี้ยพยายามวางสัก สามสี่ เล่มเปรียบเทียบพระ สามสี่ องค์นะครับเปรียบเทียบให้ให้มีลักษณะ ที่มันแตกต่างออกไปแล้วเราจะก็จะเห็น มิติที่มันแตกต่างนะครับแบบเส้นตรงเส้นแตกบอกเฮ้ยแตกมุมนี้เหมือนกันเอ้ยมีเส้นนูนตรงตรงตรงนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองเปรียบเทียบดูอ่าจริงๆแล้วพระของหลวงพ่อปานนะครับถ้า พิจารณากันดีๆแล้ว เก๊ ยังถือว่า ไม่เท่าไหร่นะครับขึ้นอยู่กับความชำนาญของเรานั่นเองนะครับ ไม่เข้าใจให้ส่งรูปมาถามนะครับยินดี ตอบทุกคำตอบนะครับยังไงก็ฝากไลน์ไว้นิดนึงสแกนทางด้านหน้าจอได้นะครับหรือจะโทรมาสอบถามก่อน ศูนย์ แปด สอง ห้า เก้า แปด สอง สาม ห้า ห้า นะครับเดี๋ยวเบรกนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเบรกหน้าผมจะมาตอบคำถาม ที่คุณผู้ชมถามมาในรายการนะครับทาง Facebook ทาง YouTube นะครับเดี๋ยวจะตอบให้ทุกคำถามพร้อมกับรับสายโฟนอินพักกันสักครู่เบรกหน้าเจอกันครับ
ที พี ไอ Green Alkaline Wash น้ำยาล้างผักและผลไม้ ผลิตภัณฑ์นี้ใช้แล้วปลอดโควิด ที่ช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกและสิ่งปนเปื้อนให้หลุดลอกอย่างง่ายดาย